ครับคลิปนี้มาเบิ่งวิธี การ เชื่อมสายโซลาร์เซลล์ครับ ซัมเมอร์โซลาร์เซลล์กับสาย VCT ครับนี่ ซึ่งซื้อ มาห้าสิบเมตรครับนี่ มาต่อกันกับสายโซลาร์เซลล์กับอันซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ครับนี่ มีสามอันนี้ซัมเมอร์โซลาร์เซลล์มีสี่เส้นครับ อันนี้ก็มีสาย VCT มีสามเส้นครับนี่ มาเชื่อมต่อกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม อันนี้เป็นซัมเมอร์ โซลาร์เซลล์ครับนี่ หนึ่งแรงครับนี่ ของแฮนโดโลครับ นี่สิ่งที่ ใช้ในการเชื่อมต่อครับหัวแรงครับ อย่างสน ตะกั่วบักกีครับนี่ ขาดไม่ได้ครับนี่เพื่อความแข็งแรงมั่นคงครับนี่ คีมครับปากแหลม คีมตัดสายไฟครับนี่ อุปกรณ์ในการ เชื่อมต่อครับนี่ นี่ครับ ท่อหดครับนี่ ที่ทาง เสมอ เอามาให้น้ำครับนี่มาครับอันนี้ก็ท่อหดคือกันครับนี่สำหรับ เชื่อมต่อ หลังจากเขาเชื่อมต่อแล้วครับนี่ ขาดบ่ได้คือครับนี่ เทปละลายครับ จำเป็นต้องใส่ครับกันน้ำเขาครับนี่ ในการต่อซัมเมอร์บ่ว่าซัมเมอร์โซลาร์เซลล์หรือซัมเมอร์ ไฟฟ้าก็ต้องใส่ครับนี่ จำเป็นที่สุดคือ เทปละลายครับ การต่อซัมเมอร์บ่ได้ใส่ใส่เทปพันเกลียวเลยครับ ไฟฟ้าครับวันนี้ต้อง เข้าใจในการเพราะว่ามันจุ่มน้ำครับนี่เมื่อซัมเมอร์เราจุ่มน้ำก็ต้อง นี่ขั้นตอนในการต่อครับนี่ นี่ต้องสายโซลาร์เซลล์ยัดเข้าในท่อย่นก่อนครับ ถ้าเราต่อแล้วมันบ่สามารถสิยัดเข้าไปได้ครับนี่ต้องใส่ตัวนี้ไปก่อนครับนี่ก่อนเราสิเชื่อมสาย ซัมเมอร์กับสายไฟของ VCT ครับนี่ นี่ก็ท่อหดคือกันครับนี่แต่ละเส้นครับนี่เราต้องใส่คือกันครับนี่ ในการ ต่อสายครับต้องเราต้องเอาท่อหดนี่เข้าก่อนครับ ถ้าเราต่อแล้วมันเข้าบ่ได้เดะครับเพราะว่ามัน นั่นครับนี่ นี่ครับต่อสายก็ ให้แน่นหนาที่สุดแหละครับ กำลังต่อเป็นเส้นสายเส้นแรกครับนี่ การต่อ สายโซลาร์เซลล์สายซัมเมอร์ครับสายไฟมักง่ายบ่ได้ครับนี่เพราะว่า จุ่มอยู่ในน้ำครับ จำเป็นต้องเฮ็ดให้แข็งแรงครับนี่ ให้แน่นหนาถาวรครับนี่ หลังจากเรา เฮ็ด พันสายไฟติดกันแล้วครับนี่ก็ต้องมาทำการบักกี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับนี่ เฮ็ดง่ายๆครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็สามารถต่อเฮ็ดได้ระเบิดเลยครับนี่ มีหลายคลิปให้เบิ่งครับนี่ในการ ลงซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ครับ เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปจบนี่สามารถ ทำเองได้เลยครับนี่ ครับหลังจากเราต่อเชื่อมต่อสายเรียบร้อย เทปละลายครับจำเป็นต้องใส่ครับนี่ พันสายที่เราต่อกันเมื่อกี้ครับนี่ ดึงนะครับมันว่าบ่ดึงนะครับดึงให้มัน ยืดจักหน่อยครับนี่ เทปละลายนี่ถ้ามันบ่ติดกันนี่ครับนี่ นี่มันมีเทปละลายมันมีสองหน้านะครับหน้าหนึ่งสิมีพลาสติกคลุมครับนี่ให้มันอยู่ด้านนอกครับ มันบ่มีสังพลาสติกคลุมนั่น ติดยึดนั่นให้อยู่ข้างในครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่สองคือ เอาท่อ หดทับครับนี่ เอาไฟแช็กลนก็ได้ครับนี่ หรือผู้ใดมีเครื่องเป่าลมร้อนก็เป่าได้ครับนี่ นี่ครับก็หดเข้าไปก็ติดแน่น นี่ครับเป็นว่าเส้นแรกจบครับเส้นที่สองก็เฮ็ดเส้นที่สามก็เฮ็ดคือกันครับทุกเส้นครับนี่ ในการเชื่อมต่อสายไฟกับสายซัมเมอร์ครับนี่ นี่ครับเส้นที่สองก็ใส่ ท่อหดก่อนครับนี่ก่อนที่มาต่อกันครับ ขั้นต่อแล้วท่อหดเข้าบ่ได้เดะครับนี่ เฮ็ดทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับหลังจากต่อกันเรียบร้อยครับนี่ ทุกเส้นต่อแล้วครับ ขั้นตอนต่อไป ต้อง ใส่เทปละลายพันอีกรอบนึงครับนี่ทั้งสามเส้นเลยครับร่วมด้วยกันเลยครับนี่ กันน้ำเป็นสั้นที่สองครับ นี่กำลังต่อเป็นเส้นสุดท้ายครับนี่ ไฟแช็กล้นลำบากครับร้อนมือครับนี่จำเป็นต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนครับนี่ซอยครับนี่ เพื่อความรวดเร็วครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับทั้งสามเส้นครับ สายดินนี่บ่เอาครับผมที่ตัดออกเลยครับนี่ ตัดทิ้งไปเลยครับบ่ได้ใส่ครับนี่ จงไว้แต่สายสามสายครับ สาย W สาย V สาย U ครับ มีสามเส้นเท่านั้นครับนี่ นี่ครับที่เริ่มต้นพัน สาย ทั้งสามเส้นครับนี่เป็นรอบที่สองครับนี่ด้วยเทปละลายครับนี่ กันน้ำอีกสั้นหนึ่งครับนี่ กันน้ำเข้าไปแล้วมีปัญหาเด้ครับ มันลำบากสิมาลื้อมาหยังก็ขึ้นมาใหม่อีกครับนี่ พันทั้งสามเส้นเลยครับเข้านำกันครับนี่ ปล่อยพันไปเรื่อยๆครับนี่ ดึงยืดออกเล็กน้อยแล้วครับเด้ออย่าไปว่าบ่ยืดนะครับนี่เพราะมันบ่แน่นนี่ครับนี่ เมื่อเขายืดมาเขาดึงทับกันสีละลายติดกันไปตลอดเลยครับนี่ เทปละลายครับนี่ มีขาย ตามร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ ในการเทปพัน เทปละลายพันครับนี่ขั้นตอนต่อไปก็ เทปย่นครับที่เขาแถมมานำ เสมอครับ นี่ก็ ใส่เครื่องเป่าลมร้อนก็เส้นมันใหญ่ครับนี่ พอหดนี่ครับ นี่ก็เป่าให้มันหดก็ ยึดกับสายไฟครับนี่ กันน้ำเป็นชั้นที่สามครับนี่ เพื่อความมั่นคงถาวรให้บ่ให้น้ำเข้าครับ จะมีปัญหาแล้วมันลำบากครับ รื้อขึ้นมาใหม่เฮ็ดเที่ยวรื้อเที่ยวหยังมันเฮ็ดยากครับนี่ เฮ็ดครั้งเดียวมันจบไปเลยครับนี่ เรียบร้อยครับในการเชื่อมต่อสายไฟ กับสายซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ครับนี่ มีหลายตอนในคลิปมีทุกอย่างครับนี่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ลงให้อยู่ครับกำลังเริ่มลงไล่ไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ มีหยังเข้าเบิ่งเลยครับอยากรู้อยากเห็นนี่สามารถ เบิ่งแล้ว นำไปทำได้ครับนี่ทำตามได้ครับ ในการ เชื่อมต่อสายครับ ซัมเมอร์กับสายไฟครับ